ดำเนินคดีกับนางสาวฤดีชนก คนนี้เนี่ยเป็นนายหน้าที่ชักชวนกลุ่มผู้เสียหายไปทำงานเก็บผลไม้ที่ประเทศเกาหลีใต้ สุดท้ายไม่ได้พาไปทำงานจริงคุณผู้ชม ความเสียหายรวมๆแล้วกว่า 1 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ยังมีผู้เสียหายที่ถูกหลอกแบบเดียวกันเนี้ยนอกเหนือจาก 10 คนเนี้ยอีกหลายคนเลย มีเพื่อนในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยมาชวนให้เธอไปทำงานกับนายหน้าหญิงคนเนี้ยการันตีบอกอุ้ยงานจริงนะจ๊ะเคยไปทำมาแล้ว ซึ่งตัวนายหน้าอ้างว่าเดี๋ยวเธอเนี่ยจะพาไปทำงาน เพราะว่าสามีของเธอเนี่ยเป็นโอปป้าเกาหลีใต้จ้ะ
เคสน้องเนี่ยที่ว่าติดต่อกันนะ
แต่ต้องไปแบบแรงงานผิดกฎหมายนะ
แล้วปรากฏว่า
วิธีการคือโอนเงินค่าดำเนินการให้คนละ
ไม่ได้ไปรับผิดชอบผมฝากว่าเอาอย่างนี้แล้วกันนะ
15,000 บาท
ผมเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยอยากหารายได้พิเศษเลี้ยงครอบครัว
จากนั้นก็จะบอกให้นำเงินเนี่ยไปจ่ายค่าทำวีซ่าทำงานแล้วก็ค่าตั๋วเครื่องบิน
ต่างจังหวัด ทั่วประเทศนะครับ
อีกประมาณ
ก็ยังไงผมขอฝากเนี่ยให้พูดง่าย
93,000 บาท ซึ่งก็มีการโชว์เอกสารต่างๆให้ดู
ให้ติดตามมากรมแรงงานดีกว่าฮะหรือไปสอบหรือเจ้าหน้าที่ประเทศไหนยังไงอะไรเนี่ยฮะกระบวนการของกรมแรงงานเนี่ย
แต่ทีนี้พอมาถึงวันเดินทางเนี่ยมีการบ่ายเบี่ยงว่าโอเคตอนนี้ยังเดินทางไม่ได้นะพอไปว่าใช่ไหมนางบอกว่าไปฟ้องเลย ไปแจ้งตำรวจเลยฉันไม่